อ่ะทีนี้ ข้อหนึ่งนะครับแต่จะใช้วิธีตรงบ้างนะครับ วิธีตรง ท่อน้ำเข้าสองท่อ ถ้าเปิดเฉพาะท่อหนึ่งนะจากที่ไม่มีน้ำเลยนะครับถ้าเปิดเฉพาะท่อหนึ่งน้ำจะเต็มในแปดชั่วโมงนะเราก็คิดที่หนึ่งหน่วยเวลาหนึ่งหน่วยเวลาก็คือหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเปิดท่อหนึ่ง เปิดเฉพาะท่อหนึ่ง เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ทีนี้จะได้น้ำ เข้าถัง แค่ไหนลูก แปดชั่วโมงถึงจะเต็มถ้าเปิดแค่ชั่วโมงเดียวเปิดแค่หนึ่งหน่วยเวลา
หนึ่งส่วนแปด
จะได้ เออ
หนึ่งส่วนแปด
แปดของถัง นะ ถ้าเปิดเฉพาะท่อสอง นะครับ
จะเต็ม
เต็มในสิบสองชั่วโมงดังนั้นแสดงว่า
เลย
ถ้าเปิดท่อสอง เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง นะเราต้องคิดเทียบคิดเทียบที่หนึ่งหน่วยเวลานะครับเราจะได้เอาปริมาณน้ำเนี่ยอัตราการไหลเข้าของน้ำเนี่ยแต่ละท่อเอามารวมกันได้ นะครับนะเอามาบวกกันหรือเอามาลบกันได้นะครับนะ อันนี้ก็จะได้น้ำเข้าถังเหมือนกัน เพราะเป็นท่อไหลเข้าด้วยกันทั้งคู่ นะ ก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนสิบสองของถัง
สองของถัง
อืม ในตัวคำถามเนี่ยเริ่มต้นจากไม่มีน้ำเลย เออเปิด ทั้งสองท่อเลยนะครับ ข้อนี้ใช้คำว่าถังก็ไม่ใช่เนาะเป็นสระนะโทษทีคุณอ่าสระสระ จะได้น้ำไหลเข้าสระ ข้อนี้เป็นสระน้ำอ่ะโอเค นี้ก็ต้องของสระ งั้นถ้าเกิดเปิดทั้งสองท่อ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง จะได้น้ำไหลเข้าสระ
หนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนสิบสอง
อืม หนึ่งส่วนแปดก็จะมาจาก ข้อหนึ่ง
ข้อสอง
แล้วก็ อีกหนึ่งส่วนสิบสองก็จะมาจากข้อสอง แปดกับสิบสองคอรนอก็คือยี่สิบสี่ ดังนั้นขยายตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่ แปดขยายเป็นยี่สิบสี่ สามเท่า
สาม
เลขหนึ่งตัวนี้ก็ต้องขยายสามเท่ากลายเป็นสาม
สี่
เออ สิบสองขยายเป็นยี่สิบสี่สองเท่าอันนี้ขยายสองเท่ากลายเป็นสอง
สิบสอง ขยายสอง ขยายสองเท่า บวกสอง
อืม
ห้า ห้าส่วนยี่สิบสี่
เออเนี่ยหนึ่งชั่วโมงจะได้น้ำเท่านี้นะห้าส่วนยี่สิบสี่ของถัง เปิดทั้งสองท่อ หนึ่งชั่วโมง จะได้น้ำ เท่ากับห้าส่วนยี่สิบ
ส่วนยี่สิบสี่
ถ้าจะให้มันเปิดจนเต็มสระเลยครับ เปิดทั้งสองข้อจนได้น้ำเต็มสระ จนได้น้ำเต็มหนึ่งสระ ก็ต้องใช้เวลา
เออ
ถ้าเกิดว่าคนแม่นๆคล่องๆหน่อยปุ๊บเนี่ยเขาก็เอามากลับเศษเป็นส่วนก็ได้แล้วนะครับ ก็เป็นยี่สิบสี่ส่วนห้าชั่วโมงเออหรือถ้าเกิดเราไล่ดูก็คือ
ห้าสิบยี่สิบ
เอาน้ำที่เราต้องการก็คือหนึ่งสระเป็นตัวตั้ง นะครับ หนึ่งสระเป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วยชั่วโมงหนึ่งได้น้ำห้าส่วนยี่สิบสี่
ห้าส่วนยี่สิบสี่
หน่วยจะออกมาเป็นชั่วโมง
ชั่วโมง
คำว่ากับคำว่าของสระเดี๋ยวก็ตัดกันไปนะครับ ตรงนี้ตัดกันไป
ห้าหนึ่ง
มันก็จะกลายเป็น หนึ่งหารด้วยห้าส่วนยี่สิบสี่ ก็จะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน หนึ่งคูณอะไรก็ได้จำนวนนั้นจึงได้ยี่สิบสี่ส่วนห้าชั่วโมง
ยี่สิบสี่ห้า
เมื่อ ทำให้เป็น จำนวนคละก็จะเป็นสี่เศษสี่ส่วนห้าชั่วโมง
สี่ส่วนห้าชั่วโมง
เออ ดังนั้น
แปลง
คำตอบเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ
ยี่สิบสี่
ถ้าเขาจะเอาหน่วยเป็นชั่วโมงอย่างเดียวก็ต้องตอบตัวนี้นะครับอ่า หรือถ้าเราจะแปลงมัน ให้เป็นชั่วโมงกับนาที เนี่ยก็สี่ชั่วโมงแล้วก็เอาตรงสี่ส่วนห้าชั่วโมงนั้นไปทำให้เป็นนาที หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที ก็จะได้สี่ชั่วโมงสี่สิบแปดนาที อ่ะโอเคอันนี้สำหรับข้อหนึ่งครับ